ไม่ได้แกะเนี่ย
อืม อ่ะลูกแรกนะอ่าผสมที่เขียวกับชมพูมันจะเป็นสีอะไรอะพ่อ
คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
เราก็มาอยู่ที่กรุงเทพนะคะนี่คือเราติด Bath Bomb มาสองอันพอดีเลยนะของน้องขุนพลเลือกไว้นะคะอันนึงเป็น Ninja ใช่ไหมเป็น Bath Bomb แล้วก็อันนึงเป็นเหมือนเป็นมิกกี้เมาส์เนาะเหมือนตัวซูมซูมอ่ะมิกกี้เมาส์เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรแล้ว Bath Bomb จะลูกสีอะไรนะ
อันนี้อันนี้ก่อนแล้วค่อยอันนั้น
เอาอันนี้ก่อนเอา Ninja ก่อนนะนี่แล้วก็ตัวให้ลุ้นมีสี่สีนะครับ
สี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 ถ้าผสมกันมันจะเป็นสีอะไรเนี่ย
ใช่ ลองดูเลย อ่า ไหนๆก็มาเที่ยวเราต้องหาอะไรสนุกสนุกทำเดี๋ยวแม่เอาพลาสติกออกให้ก่อน พอเปิดออกมามันก็จะนี่มันไม่ได้ขึ้นลานะ มันเป็นลายจุดๆเฉยๆอ่าเดี๋ยวมันจะมีพลาสติกอยู่
ทำไมไม่ได้แกะเนี่ย
อืม อ่ะลูกแรกนะลุ้น Ninja กันว่าจะได้เป็นตัวอะไรแล้วเปิดน้ำอีกไหมอ่ะ พอไหมเดี๋ยวค่อยเปิดเหรอ ปึ๊บเดี๋ยวนะครับ
โอเค
ต้องดึงแรงออกแรงนิดนึงอ้าวเอาใส่ลงไปเลยดูนะว้าวเป็นฟอง มันมันจะมีกลิ่นหอมหน่อยๆด้วยนะ
เอาสีชมพู
อ้าวทีนี้เอาสีชมพูนะคะของมิกกี้เมาส์ซูมซูม อ้าวปิดน้ำแป๊บนึงลูก
สีอะไร
อ่าอันนี้เป็นลูกสีชมพูนะคะอ่าผสมที่เขียวกับชมพูมันจะเป็นสีอะไรอะพ่อ ว้าอันนี้ฟองฟูเลยอะ อันนี้เราเพิ่งซื้อมาทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวบังพ่อพอดีว่าสีเขียวเนี่ยเราซื้อเอาไว้นานแล้วแต่เรายังไม่ได้ลืมเอามาเล่นตลอดเลยอะ โอ้ยอันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมนี่ดูสิ คน จับได้นะลูก มีเสียงด้วยไม่รู้จะได้ยินเสียงไหม
นี่มัน มันอะไร
ว้าวเป็นสีแบบ ชม
ลงเล็กลงแล้ว
ว้ายพนวนให้พ่อดูดูมันมันเหมือนแบบมันกัดเห็นไหมเห็นไหม
เอ๊ะ มันคือฟอง
เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าจะได้ตัวอะไร อันนี้ไม่ละลายเลยมีกลิ่นมีกลิ่นอันนี้ละลายช้านิดนึง
มีกลิ่นหอมด้วย
ตุ่ม
น้ำมันกระเด็น
น้ำกระเด็น
น้ำกระเด็นใส่
เอ้ย
รอแป๊บนึงนะคะ
อันนี้เริ่มเล็กลงแล้วดูสิ
พ่อไปทำให้เร็วๆนะ เอ้ยได้ตัวอะไรเดี๋ยวรอให้มันละลายออกให้หมด
มินนี่เนาะ
วินนี่
ลอย
วินนี่
อ่าให้พ่อดูหนู โชว์เลย
เอามัน
วางวางไว้ตรงขอบอ่าสินี่ค่ะได้ตัวนี้ได้มินนี่เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นลูกสีชมพูก็น่าจะได้เป็นตัวเกี่ยวกับแบบผู้หญิงแล้วล่ะถ้าเป็นสีฟ้ามันจะได้เป็นผู้ชายอ่าทีนี้ดู
วินนี่
Ninja สิสีอะไรลูก
บู
<laughs> น่ารักไหมหอมนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราขอเวลาเปิดน้ำอีกนิดนึงนะสีมันเข้มไปหน่อย
โอเคเปิดเลย
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้ขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย